กิจกรรมการพัฒนาเมนูอาหารสร้างสรรค์เพื่อสุขภาพเฉพาะกลุ่ม ภายใต้โครงการพัฒนาขีดความสามารถในการรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยกรมการท่องเที่ยว โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้กับชุมชนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ในการสร้างสรรค์เมนูอาหารเพื่อสุขภาพ ตอบสนองนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มโรค NCD รวมถึงเป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารท้องถิ่นและสมุนไพรไทยของชุมชนทั่วประเทศ โดยกิจกรรมภายใต้โครงการมีหลายกิจกรรม ประกอบด้วย กิจกรรมแรก การพัฒนาศักยภาพชุมชน เพื่อพัฒนาเมนูอาหารสร้างสรรค์สุขภาพเฉพาะกลุ่ม โดยเป็นการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโรค NCD และหลักโภชนาการอาหาร รวมถึงไอเดียการสร้างสรรค์เมนูสุขภาพ และการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้า จากผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานต่างๆรวมถึงการอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับเทคนิคการปรุงอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และเคล็ดลับการออกแบบอาหาร การจัดจานอาหาร จากเชฟที่มีชื่อเสียง กิจกรรมที่ สอง การคัดเลือกเมนูสร้างสรรค์จากชุมชนทั่วประเทศ เป็นการต่อยอดจากการอบรม โดยชุมชนและโฮมสเตย์ที่ผ่านการอบรม และอยู่ระหว่างการรับรองมาตรฐานทั่วประเทศ ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือก จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน The Best Local Chef Contest สองพันยี่สิบสอง จำนวน สิบ ชุมชน กิจกรรมที่ สาม เป็นการเสริมทักษะให้กับ สิบ สุดยอดชุมชนที่ได้รับการคัดเลือก โดยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ระหว่างชุมชน และเรียนรู้การประกอบอาหาร และเทคนิคต่างๆจากเชฟผู้เชี่ยวชาญ ในส่วนของกิจกรรมสุดท้ายเป็นการแข่งขัน The Best Local Chef Contest สองพันยี่สิบสอง เพื่อเฟ้นหาสุดยอดชุมชนและเมนูอาหารสุขภาพ ที่มีคุณค่าโภชนาการเหมาะกับกลุ่มโรค NCD มีรสชาติอาหารยอดเยี่ยม สามารถถ่ายทอดเรื่องราวเอกลักษณ์วัตถุดิบท้องถิ่น มีความคิดสร้างสรรค์ และการรังสรรค์จานอาหารได้สวยงาม ภายใต้แนวคิด อาหารถิ่นกินปลอดภัย ห่างไกล NCD Yummy and Healthy Dish
ค่ะก็มาจากชุมชน ท่องเที่ยวหมู่บ้านนวัดวิถีนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ได้มาแข่งขันแล้วได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จากกรมการท่องเที่ยว ต้องกราบขอบพระคุณทางกรมการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้เกียรติมีงานแบบนี้ที่เรามาเจอกันทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จากกลุ่มสหัสขันธ์ไดโนโรสโฮมสเตย์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับชุมชนของเราที่มาในวันนี้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
จากวิสาหกิจชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนไตลือเมืองลงเนื้อนะเจ้า วันนี้ดีใจขนาดนะเจ้า ตีใดรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะเจ้าที่เจ้าขอบคุณเจ้า
และนี่คือกิจกรรมดีๆที่ต่อยอดความสามารถของชุมชนที่มีคุณค่าตามอัตลักษณ์ท้องถิ่น เป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวมาเยือน ที่ได้ทั้งสุขภาพที่ดี ไมตรีจิต และความประทับใจไม่รู้ลืม